一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Slime Isekai Memory นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมในการเอาอีเวนต์คริสต์มาสมาเยือนเข้าสู่อาณาจักรเทมเพสของเรานั่นเองนะครับผมแถมยังเป็นอีเวนต์ระดับพิเศษอยู่ด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม เริ่มจากผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์จะมีทั้งหมด 2 อีเวนต์ยิบย่อยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ part 3ในเรื่องลูวินัส มาเยือน เทมเพสของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาจับทุกคนแต่งตัวเป็น maid นะ เดี๋ยวจะมาดูในเรื่องคร่าวๆกันนะครับผม ในส่วนของเนื้อเรื่องจะเป็นเนื้อเรื่อง original นะครับผมทั้งตัวเสียงพากย์แล้วก็ การเขียนการออกแบบตัวละครดีไซน์คือของเป็นของอาจารย์เลยนะครับผมเป็นของอาจารย์แกเลยผมจำชื่ออาจารย์ที่เขียนเรื่องนี้ไม่ได้เนาะ
ある日突然、シオンが唐突に願い出てきた。
ก็ทั้งนักพากย์อะไรก็ตรงหมดนะฮะก็เป็นเรื่อง original series เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่เป็นแฟนตัวยงสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ก็มานั่งอ่านกันได้เนาะไม่ต้องกด skip เหมือนผมก็ได้ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมนั่งคุยในเรื่องไปเลยแล้วกัน ก็จะได้เอาเพชรด้วยนะเพชรมันจะได้สูงสุดประมาณ100เพชรนะครับผมแล้วก็จะมีเหมือนจะมีด่านยิบย่อยให้เล่นอีกนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าได้ด่านละกี่เพชรนะเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาต skip ไปเรื่อยๆก่อนนะ
魅力的であろう。
น้องรูมินัสเด็ดมากนะครับผมโอ้แบบสุดยอดนะครับผม
この衣装にはまだ。
น่าจะมีให้คุยประมาณ3อันนะฮะก็จะได้ประมาณ90เพชรนะครับผมในส่วนนี้ โอเคครับผมก็
これで終わればよかったのだが、
ประมาณนี้นะครับผมนี่ชุดนั้นชุดเมสก็น่ารักเหมือนกันนะเป็นสีชมพูแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องด่านให้เล่นนะผมแล้วก็จะสามารถปลด
そうは問屋が。
skin home ได้นะครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ ค่อยไปเล่นกันทีหลังแล้วกันเนาะต่อไปเป็นในส่วนของอีเวนต์หนึ่งนะครับผมก็จะเป็น
終わったら勝利の宴をやろう。
ในส่วนของอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผม แป๊บนึงนะผมเข้ามาเดิมทำไมเนี่ย อีเวนต์คริสต์มาสก็จะเป็นเหมือนเดียโบเลยนะครับผมแล้วก็จะมี Theater Battle นะผมที่จะเปิดในสัปดาห์ต่อไปนะครับผม เป็นธาตุน้ำเนาะส่วนแต้มก็เหมือนเดิมนะฮะแต้มก็ 300,000 เหมือนเดิมนะผมแต่ว่ารางวัลจะแตกต่างจากเดิมมากนะครับผมแล้วในส่วนของร้านค้าก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการอัพ เอาของอัพอาวุธแล้วก็หินต่างๆนะรอบนี้ของอัพคุ้มมากนะรอบนี้คือร้านค้าคุ้มมากนะครับผม นี่ก็อยู่ในนี้เลยโอเคครับผม ในส่วนของ quest บิงโกquest บิงโกก็มีเข้ามาเช่นกันนะครับผมก็จะอยู่ในอีเวนต์หนึ่งนี่แล้วก็ของรางวัลก็ใช้คล้ายๆกับเบนนี่วารุเลยส่วนเงื่อนไขก็คล้ายๆกันนะครับผมในส่วนนี้ โอเคครับผมก็มาโดนไฮไลท์ของเรานะผมก็จะเป็นในส่วนของกาชานะฮะ
わらわからのプレゼントだ。
เชยชมมันตีเลยครับ โอ้โห
イルミネートストーム。
งดงามนะฮะ จอมมารดูมินัสงดงามมากนะครับผม
受け取れ。
อยากได้มาเชยชมมากนะฮะ
存分に味わうがいい。
โอ้โห
お見せいたしましょう。
ต่อไปก็เป็นชูนะ leader นะผม
輝けイルミネート
โอ้โหถือว่าเด็ดมากนะครับผมตัวนี้ ถือว่าเด็ดดวงมากนะฮะ
素敵な夜にしましょうね。
โอ้น่ารักนะน่ารักมาก น่ารักมากบอกเลย โอเคครับผมก็มาดูในรายละเอียดนะครับผม ก็ในส่วนของดูมินัสนะครับผมก็จะเป็นตัวละครธาตุลมนะครับผมเป็นสายกายภาพนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมก็ในส่วนของ stat นะครับผม HP อยู่ที่ 7140 นะครับผม Attack กับป้องกันอยู่ที่ 3001 นะครับผมก็เป็นคล้ายๆ stat ของเดียโบเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ในส่วนของต่อไปครับผมก็มาดูในส่วนของรายละเอียด skill นะผม damage สูงสุดของ ultimate skill นะผม 450 นะฮะเป็น damage ลมกายภาพนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Battle Skill แรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Healing นะฮะก็จะ Healing ในส่วนของ 20% ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่ม damage นะผมลูกแก้วสีเขียวนะผมสูงสุด 100% นะผมครั้งละ 5% นะให้สังเกตเหมือน skill ของริมูรูนะผมจะอยู่ตลอดจบเกมเลยนะฮะแล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ skill เปลี่ยนลูกแก้วนะสามารถเปลี่ยนลูกแก้วสีฟ้ากับสีส้มอย่างละลูกเป็นสีเขียว2ลูกได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็น skill ที่แปลกใหม่นะฮะแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของแต้มสีเขียวให้มากขึ้นอีกนะครับผม skill นี้ถือว่าเป็น tier SS เลยก็ว่าได้นะเพราะว่ามันสามารถพลิกแพลงได้นะผม โอเคครับผมก็ในส่วนต่อไปก็มาดูในส่วนของ passive นะ passive นะผมตอนปลดเลเวล84 กับ 92 นะผมก็จะเป็นในส่วนของมีตัวละครต่อสู้นะผม3ตัวหรือมากกว่านะผมจะทำการเพิ่ม skill point นะผม4แต้มนะครับผมแล้วก็ขั้นต่อไปอยู่ที่6แต้มนะผม ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน skill นี้นะครับผมก็ทำการเร่ง skill นะก็6แต้มนั่นก็ถือว่าเยอะนะมันก็มีผลอยู่ต่อไปผมก็มาดูในส่วนของชูนะนะครับผมในส่วนของชูนะก็เป็นตัวละครธาตุลมนะผมเป็น protect นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ status ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะผม3581นะผมโจมตี1171และป้องกัน1446นะครับผมก็ประมาณนี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยต้องขออภัยนะครับผม โอเคผมก็มาดูในส่วนของความสามารถ leader นะ leader จะเป็น leader แนวใหม่นะผมจะเป็นบวกธาตุลมนะผมเป็น main หลัก 16% นะครับผมแล้วก็ lead รองเป็นบวกธาตุน้ำนะไม่ใช่ธาตุมืดเนาะ ในส่วนของ Protection Skill นะครับผมจะทำการเพิ่มการ rate ให้กับทั้งทีมนะผม 60% 3 turn นะผมแล้วก็ทำการเพิ่ม Soul Skill Gauge นะผม 50% 3 turn นะครับสามารถเร่ง skill ได้ ต่อไปในส่วนของ Passive นะผมเมื่อปลด 84 กับ 92 นะผมทำการเพิ่ม ต้านทานเจาะเกราะนะผมเมื่อศัตรูทำการโจมตีใส่ combo ใส่เรานะผมก็ turn ถัดไปก็จะทำการเพิ่มต้านทานเจาะเกราะเลย 10% กับ 15% นั่นเองเป็น leader สายถึกเลยนะครับผมแล้วก็สามารถวน gauge mana ใช้ได้เรื่อยๆด้วยนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะผมและเหมาะกับการใช้อีเวนต์ใหม่ด้วยส่วน rate กาชานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม rate นะผมจาก rate ปกติกลายเป็น rate 0.77 0.70 0.700 นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเยอะใช้ได้นะผมและส่วนของ protection ก็เพิ่มเหมือนกันโอเคครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะผมจะกดทั้งหมด 1,500 เพชรนะฮะ ก็ ไปเลยครับผมไม่เสียเวลาผมทีเพอฮะ ครั้งแรกนะครับผมจัดไปแล้วนะฮะ ท้องฟ้ามืดนะครับผมท้องฟ้าครึมๆนะฮะ แดงไหมแดงไหมแดงหรือเปล่าแดงหรือเปล่าไม่แดงนะครับผมโอ้โห ต้องมาลุ้นข้างในนะผมขอให้เป็นสีม่วงหรือว่ามุราสกินะผมจะขอเรียกว่ามุราสกิแล้วกันนะมุราสกิมุราสกิมุราสกิขอมุราสกิสีมุราสกิออกมาโอ้โหไม่มาแล้วโอ้ เกลือได้ที่นะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไรมานะเนี่ยขอสักญาต skip นะครับผม เรียบร้อยนะโอ้แต่ว่าถือว่าได้ตัวละครเยอะอยู่นะในส่วนของสีดาวไปอีกทีนึงฮะเราไม่ย่อท้อนะผม โควต้า 1,500 ไป ท้องฟ้าสว่างสวัยนะผม ต้องขอแจ้งเตือนสีแดงหน่อยนะ แดงไหมไม่แดงด้วยนะ
急がないとヤバそうだ。
โอ้โห ไม่น่าจะมุราสกินะขออนุญาตไม่เชียร์แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเจ็บคอฟรีนะผม ขออนุญาต skip นะ น่าจะเกลือแล้ว โอ้โหเกลือนะโอ้สุดยอดมากนะผมไปอีกทีครับผมทีเผลอ โอ้โหลุงปันไม่คิดจะให้อะไรผมเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมันไม่แดงอ่ะ
急がないとヤバそうだ。
สุดมากนะโอ้โห900ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะผม <laughs> ผมไปดูช่องคนอื่นเขาก็ได้ตัวดีๆกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเคเพื่อนๆผมต้องใช้วิธีแก้เคล็ดแล้วครับเพื่อนๆสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ตามผมได้นะผมจะใช้วิธีแก้เคล็ดนะโดยการเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวละครนะครับผม เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ตามผมได้เลยนะผมเข้าไปที่โปรไฟล์ฮะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครนะจากริบูรุของเรานะครับผมเป็นเวลโดรานะ เปลี่ยนเป็นเวลโดรานะผมก็เป็นคู่กัดของรูมินัสนะครับผมโอเคดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ไปแล้วครับผม ท้องฟ้ามืดครับ ท้องฟ้ามืดนะครับผมท้องฟ้ามืด
高密度のエネルギーを検出しました。
ไม่แดงนะไม่แดงนะผมขออนุญาตลุ้นมุราสกินะขอเป็นสีมุราสกินะ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะมุราสกิมุราสกิของมุราสกิอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งมุราสกิมุราสกิ มุราสกิมาแล้วโอ้เปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เวโรล่าแล้วก็มาเฉยนะครับผมโอเคผมขออนุญาตลุ้นไปทีละใบเลยนะกันนะ3 ดาวนะครับผม ยัง3 ดาวอยู่นะฮะ โหใจเต้นรัวมากนะตอนนี้เอ้ยแต่ว่าเคสเปลี่ยนจากตัวละครอื่นเป็นเวโรล่าโปรไฟล์นี่ใช้ได้นะเพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำได้นะครับผมเคสใหม่นะเคสใหม่ มาแล้วผม
我は今後一切
โอ้โห
ラミリス様への忠誠を誓いましょう。
เลเบต้านะแต่ว่าผมยังไม่มีนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะเอาไปเสริมทัพทีมมืดเพื่อจะไปตี
我には守るべき主の誓いが。それを違えさせなどさせん。
ranking 500,000 นี้ได้อยู่นะถือว่าโอเคนะครับผมไม่ได้เกลือเนาะเพราะตัวละครนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับผม
砕け散るがいい。ダークネスカノン。
อันนี้ก็จะเป็น ID รองผมเองนะเนื่องจาก ID หลักไม่มีเพจแล้วนะลืมบอก
これが我の力です。
<laughs> ที่ค่าพลังน้อยนี่เพราะมันเป็น ID รองนะครับผม โอ้โหน่าจะตัวเดียวนะดูทรงแล้ว โอเคครับผมก็เป็นตัวเดียวนะผมได้เดเวต้ามานะถือว่าโอเคอยู่นะเรายังมีโควต้าอีกครั้งหนึ่งนะผมเคสเวโรล่าเรายังอยู่ไหมฮะไปแล้วผม โอเคครับผมของฟ้ายังมืดอยู่นะ
平和だね。のエネルギーを検出しました。
ไม่แดงใช่ไหมไม่แดงนะผมเดี๋ยวไปลุ้นมุราสกิข้างในนะครับผม โอเคครับผมมาแล้วผมค่าพลัง วัดพลังแล้ว ของมุราสกิมุราสกิไปอีกทีนึงมุราสกิมุราสกิมุราสกิโอเคมุราสกิอีกแล้วนะโอ้โหเคสเวโรล่านี่สุดยอดจริง สุดยอดจริงๆนะผมเคสเวโรล่าของเรานะผมตัวที่2ครับ
私は必ず
ได้แล้วครับผมเพื่อนๆได้น้องชูนะของเรานั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นการเปิดที่สุดยอดอยู่นะครับผมเพราะว่าได้เป็นตัวละคร
真なるメイドに至らねばならぬのです。お見せいたしましょう。
leader เนาะเพราะว่าตัวละคร leader นั้นจะออกยากกว่าตัวละครสายต่อสู้นะครับผม โอ้ถือว่าโอเคหรือว่าไม่เกลือนะผมในส่วนของ1,500นี้ผมพอรับได้นะฮะ เรียบร้อยผมได้น้องชูนามาเรียบร้อยนะผม ถือว่ามี lead ธาตุลมก็สามารถเอาตี้ลมไปลงดันอีเวนต์ได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ที่เหลือก็ตามมีตามเกิดเนอะไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะต้องรอดูต่อไปนะครับผม โอ้แต่สีทองเยอะอยู่อะเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะดูทรงแล้วนะครับผม ดูทรงแล้วน่าจะย่อยยับนะฮะ โอเคครับผมก็ได้มาที่เรียบร้อยนะในส่วนของน้องชูนะฟรีของเรานะครับผม ก็ผมตั้งงบไปที่ 1,500 เนาะขอที่เหลือผมก็จะอัดไปกดหลังไมค์นะครับผมพอถ้าเกิดได้ตัวละครครบหรือว่าอะไรก็อาจจะมาโพสต์ใน ข่าวสารชุมชนของเรานะครับผมนี่ขอแคปนิดนึงนะเอาไปอวดในกลุ่มนะครับผมก็มีลิงก์ Discord อยู่ด้านหน้านะผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมได้นะผมก็มีเพื่อนเล่นเกม slime มากมายนะผมอยู่ในกลุ่มนี้นะผมแล้วก็ยังเล่นเกมอื่นอีกเนาะ
わらわからのプレゼントだ。
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะผมในส่วนของคลิปนี้นะฮะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมในส่วนของ 1,500 ผมยังพอรับได้เพราะว่าได้ตัวที่ต้องการ แล้วก็ตัวที่ใช้งานด้วยนะครับผมในส่วนนี้
存分に味わうがいい。
ถึงจะไม่ได้น้องรูมินัสแต่ว่าผมอาจจะกดให้ถึง 1 การันตีนะครับผมก็รอดูว่าผมจะกดให้ถึง 1 การันตีหรือเปล่านะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะผมก็ในส่วนของเกม slime ช่องนี้เราทำยาวอยู่แล้วนะก็รอดูกันได้นะครับผมก็ถ้าครบ 1,500 Subscribe เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมในส่วนของ แจกฟิกเกอร์นะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะฮะก็ในส่วนของตัวละครทั้งสองตัวละครนี้เดี๋ยวในส่วนของวันที่ 1 ไม่ก็วันที่2เนี่ยเราจะมาจัดไลฟ์นะผมทำการจัด tier list ใหม่อีกทีหนึ่งนะผมเป็น tier list ประจำเดือนนะเพราะว่าที่1วันที่ 1 ผมอาจจะไม่ว่างแล้วนะฮะตอนแรกคือจะจัดแผนไว้วันที่1เนาะก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอเลื่อนไปวันที่2นะครับผมก็รอดูอีกทีแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมีธุระด่วนจริงนะครับผมถ้าเกิดผมกลับมาเร็วผมก็จะอาจจะไลฟ์แล้วก็จัดคลิป tier เลยนะครับผมโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ฮะโอยาซึมิ
闇を照らす。君と僕はさ、また明日へ向かっていこう。